สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ยายแพรแวสิพามาเล่นสวน <laughs> พุ่นน่ะนางแบบ <laughs> หลานสาว สวนหลวงอย่างนี้น้องอายเขาเอิ้น
สวนหลวงร9ค่ะ
งามบ่พี่น้อง สวนหลวงร9สวนหลวงแต่ว่ามันของหลวง ได้เสียค่าเข้าแหมคนละ10 บาทพุ่นน่ะ นึกว่าแต่อันเข้าฟรีแต่ได้เสียค่าเข้า เอาบรรยากาศร่มรื่นมาฝากให้เบิ่งเนาะจ้ะ ถ่ายบรรยากาศ ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง บรรยากาศยามมื้อแลงร่มรื่นอยู่มันย่างเล่นพี่น้อง อยู่แต่ห้องมันกะอันฮ้อนแหมก็เลยมาย่างเล่น แล้วบรรยากาศมาฝาก ร่มรื่นบ่ เขามาย่างออกกำลังกาย ย่างออกกำลังย่างหาคู่ ผู้ใดบ่มีคู่ก็สิได้คู่อยู่สวนหลวง ผู้ใดมีคู่แล้วก็มาย่างออกกำลังกายนะ บรรยากาศตอนเย็น เย็นดีดีพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยมีคนดอก บรรยากาศร่มรื่น สวนหลวงร9ร10มีน้ำพุนำ บรรยากาศโดยรอบ ผู้ใดสิมาหาถ่ายรูปกับมาย่าง หาถ่ายรูปนำหมู่นี้เด้อพี่น้อง มันก็ร่มรื่นเนาะ ยามมื้อแลงแหม ยามมื้อแลงเย็นดี อากาศเย็นร่มรื่น เพิ่นมีหม้องขายของนำข้างใน อันนี้ร้านขายของ คนก็มาออกกำลังกาย อยู่แต่ห้องหลายเบื่อ เอาวิว และบรรยากาศด้านนอกมาฝากเนาะจ้า เบิ่งเขาย่างไปเบิ่งข้างในกัน เขามีหยัง มากับหลานเด้หลานพามา เสียงนกเสียงการ่มรื่นบ่พี่น้อง เขาก็มาถ่ายรูปกันยามมื้อแลง มาชมวิวมาเบิ่งดอกไม้ เพิ่นน่ะ <laughs> ไปย่าง โอ้ย อันนี้คืออหย่าง สวนหย่อม
บอกว่าสวนอังกฤษ
โอ้ยร่มรื่นเนาะ เนื้อที่เท่าใดนี่น้องอาย
จักเด้อ ไปเบิ่ง
คุณน่ะเข้าไปข้างในก็สิเป็นสวน โอ้ยร่มรื่นเนาะ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนี่ ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเลยล่ะ สวนหลวงร9นี่ เอาบรรยากาศมาฝาก อยู่แต่ห้องหลายกะเบื่อ เอาวิวมาฝากเลยจ้าทุกคน ยายแพรแวะเข้ากรุงเทพฯ เอาวิวและบรรยากาศมาฝาก เสียงฟ้าฮ้องฝนสิตก อันนี้เขาเอิ้นวงเวียนวิราวัณ ตรงนั้นก็สิเป็นโดมเนาะ เขาก็ปลูกดอกไม้ ดอกอะไรล่ะเนี่ย ดอกไม้ดอกอันนี้ดอกอีหยังวะ อากาศเย็นเย็น เย็นดี เดี๋ยวเราสิพาเข้าไปเบิ่งพันไม้ทะเลทราย เขาปิดแล้วล่ะ แต่ว่าเราไปส่องเบิ่งเนาะ อ๋อ นี่มันสิเป็นพันไม้เมืองร้อน ดอกอีหยังนี่ เป็นหนามๆ จำปาจำปีบ่ เข้าไปเบิ่งข้างใน มันมีอีหยังแหน่ เขาปิดไม่ให้คนเข้า แต่เราก็จะส่องดู อ๋อ พันไม้ทะเลทราย อ๋อ เป็นพวกกระบองเพชรเนาะ พวกหนามๆ เปิด 9 โมง ปิด 4 โมงเย็น โอเคค่ะ เข้าไปเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ที่เขาปลูกไว้ ตกแต่งไว้ สวยงามบ่ ดอกไม้ กับพลับพลา อันนี้เขาเอิ้นพลับพลายอดเนาะ สวยงาม แต่บ่รู้ว่าทางเข้ามันเข้าได้บ่ ตั้งอยู่กลางน้ำ สวยบ่ พลับพลายอด สวยเด้เนาะ พลับพลายอด
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change, you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.
คนเริ่มหลายแล้วพี่น้อง เขามาออกกำลังกาย ร่มรื่นยามมื้อแลง เป็นจั่งใดจ้าทุกคน เป็นจั่งใด บรรยากาศงามบ่ สวนหลวง ร9 ร 10 ย่างเมื่อยแล้วกะพาชมบรรยากาศ เบิ่งโดมด้านหลัง อันนี้รับรองบ่มีขี้หมาเนาะจ้ะ เมื่อยแล้วก็สินอน <laughs> เป็นจั่งใดบรรยากาศ พามาชมบรรยากาศเมืองกรุง มักบ่ บรรยากาศเมืองกรุง ร่มรื่นบ่ คือบ้านนอกเฮาบ่ <laughs> คนก็หลายหลายยามมื้อแลง นี่ละจ้า เอาบรรยากาศมาฝาก อยู่แต่ห้องหลายมันเบื่อ พามาเที่ยวเมืองกรุง มาชมบรรยากาศสวนหลวง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็หาเวลามาพักผ่อนกันเด้อจ้า บรรยากาศดีดี ยามมื้อแลงเขาก็มาออกกำลังกายกัน คนก็หลายหลาย ผู้สาวผู้บ่าวเขาก็มาจู๋จี๋กันเนาะ ถ้าอยู่แถวนี่ แถวราม 2 แถวนี่ อยู่ใกล้ก็พากันมาพักผ่อนเด้อค่ะ เห็นคลิปนี้แล้วก็พากันมาเที่ยว เอาบรรยากาศมาฝากจ้า
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.